โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้จะมา เออ นี่ครับผม น่าสนใจมากนะครับผม ผมได้ไปเติม ผมได้ไปซื้อมานะครับผม ซึ่ง part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ผมก็เติมไปแล้วนะ part ที่หนึ่งอะ นี่ครับผม คือกิจกรรม สปอนเซอร์ เติมครบสิบโค้ด นี่ครับผม รับไปเลยครับ คริสครับผม ลุ้นเติม โค้ด พี บี นะผม กด login โอเคครับผม โอเคครับผม ผมได้ใส่ ไอ ดี เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับผมก็คือการใส่โค้ดนะครับผม โค้ดนี่จะเป็นโค้ดในตำนาน ไม่ใช่ละ อุ๊ย มองไม่เห็น เก้า S หก N V หรือ W วะ V หรือ W วะ เดี๋ยว สักครู่นะครับผม ต้องการใส่กับเมาส์ โอเค W ครับผม ที่ปิดไฟอยู่นะครับผม ถึงได้ไม่เห็น เออ รับสิทธิ์รวมไอเทม เติมโค้ดสำเร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการสุ่มไอเทมกันนะครับผม หวังว่าคงไม่เหมือนปืน เอส พี วาย นะ รับสิทธิ์โค้ด นี่ครับผม โค้ดสปอนเซอร์ลงมาแล้ว อ๋อ ลดเวลาเกิด ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ สปา โอ้โห อยากได้ปืนอะ แล้วผมก็อยากจะมีข่าวแจ้งอีกอย่างนึงครับผม ผม เปลี่ยน ผมได้ทำโลโก้ผมแล้วนะครับผม และอาจจะเปลี่ยนแล้วหรือว่ายังไม่เปลี่ยนก็ได้มั้ง ผมทำที่รู้ๆผมทำโลโก้ผมไปแล้วแหละนะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วย โอเคปะ เออ พี บี ก็ cast ไปแล้ว แต่ว่าจะทำ part ใหม่ ผมทำไปแล้วนะ cast ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอาลง นะครับผม ก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง จะเห็น จะเห็นจอเตี้ยมากเลยนะผม ไม่ได้เตี้ยผม อืม ผมแค่ ลด อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ อยู่ไหนวะ นี่ครับผม คอมพิวเตอร์ แป๊บหนึ่งนะ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ นี่ เออ นี่ไง document Bandicam นี่ครับผม พี บี Avatar Star นะ นี่ Avatar Avatar Star ก็ cast ไปแล้วนี่ Avatar Star โอเค นี่ครับผม พี บี part หนึ่ง cast แล้ว part สี่ก็ cast ไปแล้วนะครับผม เป็นด่านไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ มาให้ดูแค่นี้ครับผม สำหรับวันนี้ see you again เจอขี้มูก